จ่ายภาษีหลักหมื่น หลบรายได้หลักล้าน ชีวิตคุณจะเจออะไรบ้าง นี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายๆคนที่มีการยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีไปเรียบร้อยแล้ว เข้าใจว่าในเมื่อคุณจ่ายภาษีไปแล้วมันก็น่าจะจบ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคน เพราะว่าบางคนอาจจะมีการตกลงว่าเดี๋ยวจะจ่ายภาษีแบบเหมาๆเพียงแค่ ห้าพัน บาท แต่ คุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐ แล้วปรากฏว่ารายได้จากการขายสินค้าหรือบริการของคุณที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการมีมากถึง สิบ ล้านบาท และข้อมูลตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่สามารถเช็คบิลย้อนหลังจากรายได้ที่ยื่นไปไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะว่ารายได้ สิบ ล้าน แต่เราเพิ่งเสียภาษีไปเพียงแค่ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็อาจจะเจอเรื่องของ หนึ่งการเช็คบิลย้อนหลังเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าสินค้าหรือบริการของคุณที่ขายไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยนำเงิน สิบ ล้าน มาหักกับล้านแปดที่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นออกไป ก็จะเหลือเงิน แปดล้านสอง มาคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นอกจากตัวภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณอาจจะเจอเบี้ยปรับ สมมติเจอเบี้ยปรับ หนึ่ง เท่า หนึ่ง เท่าจากตัวภาษี ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ก็จะต้องเสียเบี้ยปรับเพิ่มอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นอกจากนี้ค่ะยังมีเงินเพิ่มที่เดินทุกเดือน เดือนละ แปดพันหกร้อยสิบ บาท หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจนกว่าจะท่วมตัวภาษีคือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เห็นไหมคะ จากรายได้ สิบ ล้านบาท ที่จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน แต่เมื่อเจอเบี้ยปรับเจอเงินเพิ่มเข้าไปแล้ว มันอาจจะงอกมาได้ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาทได้ข้อสอง คุณอาจจะเจอเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากรายได้ที่รับเข้ามาเช่นกัน ข้อสาม คุณอาจจะเจอยึดอายัดทรัพย์สินที่คุณมีเพื่อเอามาใช้หนี้ภาษีอากรที่เกิดขึ้นได้เช่นกัน เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตั้งหนี้ภาษีอากรกับคุณขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เขามีอำนาจที่จะยึดอายัดทรัพย์สินตรงนี้เพื่อเอามาชำระหนี้ภาษีอากรได้นะคะ และนี่คือความเข้าใจผิดของผู้ประกอบการหลายคนที่คิดว่ายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีไปแล้ว ถือว่าจบแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าสิ่งที่ยื่นไปไม่ถูกต้อง ถ้ายังอยู่ในอายุความของภาษีในระยะเวลา ห้า ปี เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะมาเรียกเช็คบิลย้อนหลังคุณได้เช่นกัน ถ้าอยากเรียนรู้ภาษีแบบง่ายๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ให้พี่นวลช่วยคุณวางแผนประหยัดภาษีนะคะ